ลูกตาเสืออันนี้ไม่เห็น อันนี้มีแต่อุ้ยมีแต่เปลือกแล้ว
ขอให้ตอนนั้นไม่ไป
อันนี้ครับลูกมันจะเป็นอย่างนี้ ลูกตาเสือ เห็นไหม นี่ลูกตาเสือ เดี๋ยวต้องรอ สักพักหนึ่งครับถึงจะสุกเต็มต้น
เจไม่รู้
นี่ยังน้อยอยู่เลย
เพราะเจมองไม่เห็น ไม่มีใช่ไหมมันคืออีก ถ้ามีมันจะ
ต้นหน้าตาเป็นประมาณนี้ กระโถนฤาษีครับ นี่ครับกระโถนฤาษีเห็นไหมกล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ อันนี้ เป็นอันที่เพิ่งบานนะตัวนี้เพิ่งบาน อันนี้บานนานแล้ว นี่ครับ <coughs> ลูกที่ยังไม่บานจะตูมแบบนี้ กลิ่นของมันค่อนข้าง รุนแรงพอสมควรครับกระโถนฤาษี3 generation ลูกเด็กเล็กแดงมีครบ แต่กลิ่นค่อนข้างรุนแรงนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรกันอีก อันนี้ฮะ เห็นไหม อันนี้คือรุ่นที่ยังไม่บาน สังเกตว่าเปลือกจะยังเคลือบอยู่เลย ยังไม่บาน ยังไม่เหม็นครับยังสัมผัสได้ <laughs> เยอะมากครับโอ้โหสีช่วง จะออกเฉพาะช่วงหน้าหนาว หน้าฝนก็มีแต่ว่าจะเน่าเร็วถ้าเน่าจะเป็นสีดำ อย่างไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ครับสีดำเน่าแล้ว อันนี้เน่าแล้ว เห็นไหมครับ
บอกว่านี้มันต้องระยะไกลเลนส์100
ขุดไว้ใหม่ๆ ใบไม้ยังเปื้อนดินอยู่เลย รอยหมู
หมู
ขุดไว้ใหม่ๆไม่น่าจะนาน
หมู
น่าจะเมื่อคืน
ภูเขาแม่น้ำสวยกว่ารูปที่เธอเห็นมัน ทุ่งหญ้าสีเขียวมีสัตว์และนกบินบนฟ้ากว้างกลิ่นของดอกไม้หอมกว่าปลูกในกระถางนั้นผีเสื้อหลากสีต่างจากที่เห็นใน พิพิธภัณฑ์ อยากให้เธอ ได้มาเห็น ได้สัมผัส สักครั้ง นะ